มาดูข้อนี้กันนะครับเขาบอกว่า รถคันหนึ่งเติมน้ำมันเต็มถังแล้วใช้ไปเศษ2/7ของถัง ในการเดินทางไปต่างจังหวัด ขากลับใช้ทางลัดจึงเหลือน้ำมันอยู่เศษ4/7ของถัง อยากทราบว่าขากลับใช้ไปกี่ส่วนของถัง สำหรับข้อนี้เดี๋ยวจะพาวาดรูปให้ดูนะครับถ้าเกิดใครไม่วาดรูปเอาตัวเลขไปคำนวณเลยก็ได้นะครับแต่อันนี้จะพาวาดรูปจะได้เห็นภาพนะครับผม สมมุติว่าอันนี้คือถังน้ำมันนะครับอันนี้คือถังน้ำมัน นะครับ ทีนี้มันมีอยู่7ส่วน เขาบอกว่าขาไปเนี่ยใช้ไปเศษ2/7ของถัง ขาไปนะครับใช้ไปแล้วเศษ2/7อันนี้1ส่วน2ส่วนใช้ไปแล้วเศษ2/7นะครับทีนี้ ขากลับใช้ทางลัดไม่รู้ว่าใช้เท่าไหร่นะครับ รู้แต่ว่าหลังจากนั้นน่ะเหลือน้ำมันอยู่เศษ4/7ของถัง อันนี้คือเหลือนะครับเหลืออยู่1ส่วน2ส่วน3ส่วน4ส่วนเหลืออยู่4ส่วนนั่นหมายความว่า ตรงนี้ก็คือน้ำมันที่ถูกใช้ไปขากลับนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือ1ส่วนนะครับเพราะฉะนั้นขากลับใช้น้ำมันไปนี่ครับ1ส่วนนะครับเศษ1/7นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อกอไก่เศษ1/7นะครับอันนี้กากอไก่ได้เลยครับผมนี่ครับชึบชึบครับ โอเคนะครับ